พลโทกิติสมสนั่นกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกพร้อมด้วยคณะผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกให้การต้อนรับคุณปิยาพรแสนโกสิกหรือแฟนๆรู้จักกันในนามของแม่ปุ้ยค่ะเป็นประธานกรรมการบริหารบริษัท TPN Global จำกัดซึ่งวันนี้ได้นำเหวินดิงนูวานซึ่งเป็นนางงามจากประเทศเวียดนามที่คว้าตำแหน่ง Miss Global 2025 ได้อย่างสวยงามพร้อมด้วยรอง Miss Global 2025 จากประเทศจาเมกาสหรัฐอเมริกาค่ะและประเทศฟิลิปปินส์เข้าพบเยี่ยมคารวะและขอบคุณผู้บริหารสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมการประกวด Miss Global 2025 ในฐานะสื่อพันธมิตรภายหลังจากการจบประกวดแล้วนะคะก็จบไปเมื่อคืนวันที่ 9 มีนาคมที่ผ่านมาและมีผู้ร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลยค่ะนับเป็นครั้งแรกของไทยที่ได้รับเป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวดเวทีระดับโลกอย่างนี้ซึ่งก็จัดขึ้นอย่างเป็นทางการนับเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้เผยแพร่ทั้งศิลปวัฒนธรรมประเพณีและอาหารรวมถึงเสน่ห์ที่งดงามของประเทศไทยให้สาวงามจากทั่วทุกมุมโลกได้เรียนรู้ซอฟต์พาวเวอร์ของไทยและได้สัมผัสอย่างใกล้ชิดค่ะทำให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของนักท่องเที่ยวต่างชาติทั่วโลกโดยทีมงานนะคะทีมนางงามเองก็มาเยี่ยมคารวะได้ให้สัมภาษณ์ถึงความภาคภูมิใจเกี่ยวกับประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณช่อง 5 ด้วยที่นำเสนอความสนุกสนานในครั้งนี้ค่ะ
Of course, the food. <laughs> I have to say it so many times, so I would love to say it again. Food and then people. Yes, people of Thailand is so welcome and so loving. Like Mama Pui. Now Mama Pui welcome us with a big heart. For sure, for sure, I will maybe stay here for work. Yes.
Thank you so much, Channel 5, for broadcasting the Miss Global competition. You did a fairly <laughs> good job. And thank you so much for showcasing me and all my beautiful sisters. Thank you. <laughs> ขอบคุณค่ะ.